สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name พาซิ่งนอกสถานที่ มีคนถามผมเรื่องสีทำรถของผมเนี่ย เวลาส่งก่อนถึงลูกค้านะครับ รถทุกคันเนี่ยผมมีการดูแลแทบจะทั้งคันอยู่แล้ว ผมมีที่อีกที่หนึ่งที่เป็นพี่ที่ผมรู้จักแล้วทำมานานแล้วพี่นนท์เนาะเขาทำอู่สีแล้วก็เราเอาเคสที่ยากเลยนะครับ ถ่ายรีวิวให้ท่านดู 2 คัน เดี๋ยวเราไปดู before ก่อนแล้วกัน เรามีมิตซูนะครับกับจากัวสีหมดสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ
โปรเจกต์ใหม่นะครับ เราจะ restore รถซีเดียนะครับ body ไม่ได้มีอะไรนะครับ มันเป็นรอยผมต้องการจะเอามาทำให้คุณพ่อนะครับ ก็เลยจะทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เราซ่อมเครื่องเกียร์ไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นซีเดียเครื่อง 1.8 นะครับ อันนี้คือรายละเอียดภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะ restore ใหม่ทั้งคันนะครับ ภายในเนี่ย เบาะเนื่องจากว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำใหม่ทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเราถอดเบาะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาดูจัดการนะครับ ว่าอู่เขาจะจัดการซ่อมอะไรให้เราบ้างทำใหม่ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวจะมี ทรงหล่อๆเลยนะครับซีเดียคันนี้ อีกคันหนึ่งนะครับจากัวอย่างที่ผมบอกนะครับไวน้อยมากนะครับเขาไม่ได้ใช้นะครับเขาจอดทิ้งดังนั้นเรากลับมา restore นะครับ เปลี่ยนทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสีข้างบนนะครับ นี่สีเดิมหมดเลยนะครับ คันนี้สีเดิมจริงๆแค่สีลอกนะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งคันเลย จะได้รู้นะครับว่ารถสีออกมาจะเหมือนใหม่ขนาดไหนแต่บอกเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยเครื่องเกียร์ดีมากนะครับ ผมลองเอาไปขับเนี่ยพี่ปาเขาซ่อมล้างระบบน้ำมันทั้งหมดนะครับ เปลี่ยน rack พวงมาลัยนะครับ ท่อทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาทำสีภายนอกก่อน เดี๋ยวโปรเจกต์ restore พี่จากัวนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าพี่นนท์จะ restore จากัวนะครับ ที่หมดสภาพเลย แล้วก็มิตซูซีเดียนะครับ ซึ่งเป็นรถโปรเจกต์ที่ต้องปั้นนะ ตอนแรกจะปั้นไปทำอย่างอื่นนะครับ สุดท้ายทำเป็นรถบ้าน พร้อมใช้เนี่ย มาดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปเจอพี่นนท์ก่อน พี่นนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค พี่นนท์แห่งหจก.อานนท์กาลาดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเค โอ้แป๊บนึงนะ นี่รถผมอะพี่ มาวันแรกไม่ใช่อย่างนี้เลย
โอ้เน่ามากเลย
เฮ้ยมันเน่าจริงๆนะครับ
ใช่เน่ามาก
นี่ต้องให้ดูนะว่าวันแรกนะครับ คันนี้นี่เน่าทั้งคัน ขอดูเป็นบุญตานิดนึงนะครับแป๊บนึง สีเนียนมากนะครับ นี่เราทำรอบคันถูกไหมพี่
รอบคันเลย
โอ้สี
ตั้งแต่มาตอนแรกโอ้โหมันสภาพ
เนียน
ตายเนี่ย
ข้างในมันร้องครับแป๊บนึงเดี๋ยวปิดกันก่อนนะครับ
เออ
ดูสภาพข้างในอย่าไปดูครับเดี๋ยวเราจะทำใหม่
เออดูนะ
แต่ดูสภาพสีนะครับ
อ่าฮะ
โอ้โหข้างหน้าเดี๋ยวเราให้ดูก่อนแล้วค่อยแนะนำพี่นนท์อีกทีนึงนะครับดูงานก่อนโอ้โหจริงๆเนียนมากนะครับเนียนสุดๆพี่นนท์มาตอนแรกเป็นไงสภาพ
โอ้สภาพสีแตกลายงาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างมันซีดและเกินหมดแล้วอ่ะ
เขาเรียกไม่มีแลกเกอร์ไม่มีสีเลย
มีแต่มันซีดหมดแล้วหมดสภาพ
ซีดหมดแล้วจริงๆผมอยากจะทำไว้ให้ที่บ้านใช้แต่ตอนนี้เปลี่ยนโปรเจกต์แล้วอย่างนี้พี่ทำสภาพแบบนี้เนี่ยคนเขาอยากรู้มากเลยทำรอบคันแบบนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ใช่ ค่าสภาพมาแย่ๆเลยนะประมาณ30,000บวกลบ
30,000บวกลบแต่คันนี้พี่คิดผมเท่าไหร่นะ
ใช่ ราคาโนเนม20,000เอง
20,000 20,000โอ้โหผมบอกนะครับ 20,000นี่คือทุกคนเห็น before แล้วนะครับว่า before เนี่ยเน่ามากนะดูหลังคานี่คือทำทุกชิ้นเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับรอบคันเลย
รอบคัน
รอบคัน
ทำสีทั้งคันนะครับ
ใช่ครับ
โอ้สีเนียนดีนะครับ ไม่มีโป่งเลยนะพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อันนี้ก็คือรวมหมดเลย
ใช่
รวมหมดทุกอย่าง
ใช่
ถ้ารถประมาณนี้ Civic Honda ก็ประมาณ
ถ้าราคา no name ก็20,000บวกลบนิดหน่อย
20,000 บวกลบ
ใช่
อันนี้ถือว่าเกรดดีไหมพี่
เกรดดีครับเกรดกลางกลางไปถึงดีแล้วคือมาบนแล้วอ่ะ
ดี เกรดดีเลยนี่ถือว่าดีนะครับ
ใช่ ใช่
โอเคลืมแนะนำเลยพี่นนท์โอ้พี่นนท์อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เทพรักษ์ตลาดสังกะสีอ่ะเขารู้จักกันดี
เทพรักษ์พี่นนท์รับทำอะไรบ้างครับพี่
ใช่ เขาพ่นสี
คอพ่นสี
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นรถแบบไหนครับ
ส่วนใหญ่รถทั่วไปแล้วแต่ลูกค้าหลากหลายฮะหลากหลายรถใหม่ๆมาอาบน้ำก็ได้แล้วรถทำเก็บก็ได้
อ๋อผมเห็นแล้วมี BM ทำเก็บอยู่ข้างหลังนะครับ
ใช่
อันนั้นโหรถทำเก็บข้างในเยอะเลย
ใช่
อ๋ออย่างแคมรี่อย่างเงี้ยครับพี่ทำสีประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้30,000บวกลบ
30,000บวกลบ
ใช่อาบน้ำร้อยขูดข่วนอะไรเงี้ยธรรมดาทั่วไป
อ๋ออันนี้คือรถเป็นอะไรมาครับพี่ทำสี
รถ รอยขูดข่วนเล็กๆน้อยๆสะเก็ด ขนแมว
รับงานประกันด้วยไหมพี่
งานประกันเราไม่รับเป็นอู่ฉะนั้นแต่เรารับประกันเดินอะไรให้
อ๋อจัดการให้
ใช่จัดการให้แต่เราไม่ได้อู่ในเครือ
แต่ผมบอกอย่างหนึ่งว่า พี่นนท์ทำงานเร็วมากครับ
<laughs>
เร็วจริงๆคือดูคันนี้นะครับเราเนี่ยเอารถมาให้นะครับยังไม่ทันได้ถ่ายคือ เราใช้เวลาไม่เกิน 3-4 วันประมาณ 5 วันมั้งครับรถ2คันนี้เสร็จแล้วนะครับเลยไม่ได้ถ่ายมาดูจากัวดีกว่าครับที่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยทุกคนครับจากัวสีเนียนมากเลยนะตอนต้นคลิปนะครับจะรู้ว่ารถรุ่นนี้จริงๆตัวถังสวยมากเนาะ
สวยมาก
ไม่ผุเลย
ใช่ทรงดีมาก
ทรงดีมากแต่แค่จอดตากแดด
ใช่ สีหมดสภาพ
สีหมดสภาพ
ใช่สีหมดสภาพหลังคาแล้วเออแตกรายงานหมดเลย
โอ้ยพี่แต่พี่ทำออกมาได้เป็นอีกคันหนึ่งเลยดูสีดูเนียนมากดูหลังคาผมจำได้หลังคาตอนแรกไปหมดแล้ว
แตกรายงานหมดเลย
ใช่ครับ
พวกนี้แตกรายงานเราขัดทิ้งหมดเลยที่เป็นขยะที่มันใช้การไม่ได้อ่ะ
อ๋ออันนี้สีเกรดดีเลยไหมพี่
ใช่ เกรดดีเลยครับเกรดดีเลย
โอ้แต่มันดีจริงๆนะครับ นี่คือยังไม่ได้ขัดนี่ขัดโหถ้าขัดเนี่ยเดินแสงเนี่ยเนียนมากนะครับเดี๋ยวให้ดู
ใช่
นี่เขา ทำสีหมดทุกชิ้น
ถ้าเราไปเคลือบแก้วอีกทีนะจะเงามากเลยถ้าไปเคลือบแก้วอีกทีนะ
เคลือบแก้วอีกที
ใช่แต่นี่เราขัดทั่วไปกัดอู่ทั่วไปเนี่ยเราก็โอเคประมาณนี้เนี่ย
โหขนาดนี้ก็หล่อมากแล้วนะครับ
ใช่
ดูสีครับ โอ้
สีดีมาก เนี่ยใสแจ๋วเลยนะครับ หลังคา โห มีคนเอารถยุโรปมาทำบ่อยไหมครับพี่
เยอะเลยครับมาเรื่อยๆครับมาทำเก็บก็มี
นะ
BM ตัวนี้ก็มาทำเก็บ
เห็น อย่างคันนี้ครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
โอ้ตอนนี้เราอันนี้ก็30,000บวกลบอยู่แล้วครับที่ทำมันราคาประมาณใช่ใช่
30,000 ใช่30,000ผมบอกเลยนะถูกนะครับ30,000นี้ทำสีใหม่ทั้งคันตาม before นะครับ รถยุโรปเนี่ยสีจะไม่เหมือนทำไม่เหมือนรถญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ใช่มันลื้อการลื้อถอดประกอบโคตรค่อนข้างลำบากนิดนึงมันไม่เหมือนรถญี่ปุ่น
รถไม่เหมือนรถญี่ปุ่นเนาะ
ไม่เหมือนรถญี่ปุ่นเลยวิธีการลื้อ มันค่อนข้างลื้อยากอ่ะ
หรือยาก
ยากกว่าใช่มันซับซ้อนกว่า
ดังนั้นประมาณ S Class E Class S Class ประมาณนี้ประมาณ 30,000 บวกลบ 35,000 บวกลบ
ใช่ใช่ 35,000บวกลบประมาณนี้
ต้องมาดูกันแต่ละงาน
ใช่แต่ละงานดูหน้างานอีกที
เกรดพรีเมียมเลย
ใช่พรีเมียมเลย
นะครับ
ถ้ามาจาก No Name ด้วยโอ้โหราคาก็คุยกันหลังไมค์ได้
เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ได้
ใช่
อ๋อเดี๋ยวดูฮะดูสีข้างหลังนะครับ โอ้เนียนนะครับนี่เขากำลังประกอบกันอยู่นะครับ โอเคแล้วรถคันอื่นนะครับอย่างแอคคอร์ดอย่างนี้ก็ทำสี
ใช่ทำสีมาเก็บขนแมวอะไรเงี้ยทำสีรอบคันอันนี้ ตัวนี้ก็ทำเก็บคันนึงตัวนี้
มาดูรถทำเก็บดีกว่า โอ้นี่
ดูสภาพ
E36 นะครับรถคันนี้ทำอะไรบ้างพี่
มาทำเก็บทั้งคันเลยจะมาทำทั้งคันภายในหมด
เขา restore เลย
ใช่
ตอนมาเป็นยังไงพี่
นี่ให้ดูสภาพตรงนี้ก่อน นี่ภายในยังไม่ได้เก็บ
อ๋อรถนี้ภายในเดิมนะครับ
ภายในยังไม่เก็บมันผุแบบนี้เลยข้างนอกก็เป็นเหมือนกัน
มันผูแบบนี้เลยโอ้ หนักกว่าผมเยอะเลย
ใช่
นี่คือภายในมันอย่างนี้นะฮะ
ใช่
เขาทำจนภายนอกออกมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่เดี๋ยวค่อยไล่เก็บภายในนี่จะไล่โป๊ะแบบฝั่งนู้นไล่เก็บรายละเอียดฝั่งนี้อีกทีนึง
โอ้
นี่เอาเหลือแต่เหล็กอย่างเดียวเลย
ทำเหลือแต่เหล็กเลย
ใช่ขาว
อันนี้คือรีโซคือขัดส่งมาแต่เหลือกระดองเลยแล้วเราก็ทำการทำใหม่ทั้งคัน
เอากระดองเลย ทำใหม่ทั้งคันแล้วเขาไปกลับไปประกอบเองแล้วแต่เขาก็ให้ทำสีแต่ตัวถังให้
นี่มาดูคันต่อไปพี่ทำอะไรบ้างเนี่ยมีตั้งแต่รถสี่ขอ
ครับ สีขอ
ใช่เขาเรียกสี่ขอป่ะ
ใช่สีขอ
สี่ขอใช่ไหมโอ้ตอนนี้เขากำลังกลับมาเล่นกันใหญ่มาเป็นเศษเหล็กเลยครับ
ใช่ มาเป็นเศษเหล็กเลย
ถ้าอย่างนี้ทั้งคันเท่าไหร่พี่
โอ้นี่อันนี้ทำรับมาทั้งคัน50,000เอง
50,000
ใช่ไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่เขาบอกโอเคอย่างเงี้ย
อ๋อ มีคันนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่นั่นตัดตูดสั้นอีกนั่นยังทำไม่เสร็จเลย
คันนี้ทำอะไรพี่
อันนี้ทำทั้งคันเหมือนกันตอนแรกเป็นสีขาว
เป็นสีขาว
ใช่ตัดสีแล้วสีใหม่หมดเลย
กับสีใหม่หมดเลยคุณทำถึงข้างในเลยเนี่ยครับ
ใช่ ใช่ทำถึงข้างในการ
ในตัว body นี่คือเหลือแต่กระดองเลย
นี่เหลือแต่กระดองเลย แรกเริ่มเป็นสีขาวแล้วก็ทำเก็บไว้เนี่ย นี่เป็นแบบนี้เครื่อง
โอ้สวยงามมากนะครับเนี่ย
ตัวไมตี้ดึงโป่งดึงอะไรมาดึงที่นี่อันนี้ดึงโป่งใหม่นะ โป่งนี้ก็ดึงใหม่ว่าสภาพเดิมไม่ใช่แบบนี้นี่โป่ง
โอ้โป่งดึงใหม่ ดึงโป่งที่นี่เลย มีโป่งครับ
กระบะเดิมมันยาว
กระบะยาว
แต่ตัดออกอีกประมาณตัดกี่นิ้วเลย
เดี๋ยวตัดเอาง่ายๆตัดแล้วด้วย
นี่ตัดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกมันยาวยาวมากเลย
อ๋อ
ตัดออกเลยครับ
ราคาเท่าไหร่พี่ดึงรวมดึงโป่งด้วย
เริ่มต้น นี่ หมื่นหน้า
75,000
ใช่ใช่
โอ้สวยงามนะครับทำทั้งกระดองเลยเดี๋ยวมาดูรถคลาสสิกกันคันนี้ลูกค้ามาทำอะไรพี่
ลูกค้าก็ตอนแรกมันเป็นสีครีมกลับมาก็เลยกลับสีทำเก็บไว้อะไรเงี้ย
ตอนแรกเป็นสีครีม
สีครีมทำให้ดูแปลกๆหน่อยทำให้มันดูน่ารักอ่ะ
คันนี้ทำอะไรบ้างพี่ปาดผูได้ไหม
ปะผุด้วยอะไรด้วยเสร็จเรียบร้อยก็กลับสีครีมไข่ไก่อ่ะ
สีครีมไข่ไก่
มาเป็นสีโทนๆทำเก็บไว้อะไรไว้
ให้อย่างนี้เท่าไหร่พี่คันนี้
โอ้คนนี้ก็ทำก็คิดลูกค้ารู้จักกันประมาณ50,000บวกลบเนี่ย
50,000บวกลบ
ใช่
พี่อยู่ได้ไหมเนี่ย
อยู่ถ้าไม่ได้เอาลูกค้าเอาพวกกันด้วย
เอาลูกค้าไปก่อน <laughs> เฮ้ยถูกมากนะครับ 50,000กว่าเนี่ย
<laughs> ใช่
ใครอยากมาก็มาแล้วกันนะครับ
ใช่
<laughs> พี่นนท์คิดตามอารมณ์หรือเปล่าเนี่ย
ตามอารมณ์แล้วแต่ลูกค้ามาคุยกันหลังไมค์ยิ่งมาจากโนเนมด้วยมันสบายสบายเราไปกันได้ตรงไหนเขาเก็บไว้ด้วยเราก็รักรถด้วยไงทำคนรักรถก็
ใช่เราเป็นคนเล่นรถอย่างนี้ด้วย
เล่นรถเล่นรถแล้วก็เขาอยากเก็บก็เก็บมาคุยกัน
อ๋อแล้วตรงนั้นเป็นอะไรพี่อู่พ่นสี
ไม้นี่เก็บคนละหลายจริงๆก็มีหน้าพอดีมัน
ตัวนั้นก็เป็นตัวห้องพ่นอยู่นู่นเก็บไว้
ตัว ห้องพ่นอยู่นู่นใช่
เอาง่ายๆพี่เดี๋ยวใครมีลูกค้าต้องติดต่ออู่พี่นนท์ยังไงครับพี่
ผ่านทางโนเนมก็ได้
โทรพี่เบอร์อะไรครับ ครับผม
081-628-4596
628 4596
ครับผมอานนท์ครับ
อานนท์แล้วสถานที่ตรงนี้อยู่ซอยอะไรนะพี่เอาซอยก็ได้
ซอยนะ
สถานที่ใกล้เคียง
บางปูนคร
บางปูนครนะใครอยู่ละแวกนี้ละแวกพระประแดง
ถนนเทพารักษ์อ่ะ
ใครอยู่แถวเทพารักษ์แถวนี้มาเลย
บาซอยบางปูนครตลาดสังกะสีเขารู้จักกันหมดเลย
เดี๋ยวเราทิ้ง location ไว้
ใช่
มีเพจของอู่ไหมครับพี่
ไม่มีเพจอู่ตอนนี้ไม่มีเพจอู่
เดี๋ยว เราทำทิ้งทุกอย่างไว้ใต้นี้แล้วกัน
ใช่
พี่ทิ้งเบอร์อะไรครับพี่
081-628-4596
628 4596
ครับผม
ครับโทรหาพี่นนท์ได้เลย
ครับยินดีครับ
ใครอยากทำสีรถนะครับราคาเป็นกันเองโดยเฉพาะโนเนมนี่มาได้เลยนะ
ใช่
โอเคงั้น
ยินดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากพี่นนท์
ครับครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเอารถกลับก่อน
ครับผม
ครับสวัสดีครับได้พามาดูอู่พี่นนท์เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีรถก็สนใจนะครับก็โทรหาพี่นนท์โดยตรงที่เบอร์นี้ได้เลยสุดท้ายนี้นะครับอยากให้โนเนมพาซิ่งที่ไหนอยากให้เราจัดการอะไรเกี่ยวกับรถเราจัดการให้ได้หมดเลยนะครับในอนาคตตอนนี้เรามีโปรเจกต์ที่จะ restore รถให้ลูกค้านะครับมีลูกค้าทักเข้ามาเยอะมาก ชอบส่วนตัวถ้าโดยเฉพาะรถ BM นะครับพวกรถ M Power รถที่หายากๆสนใจยังไงคอมเมนต์ไว้เลยครับหรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันที่ @knowname ตาม QR code นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ No Name เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย